เออฮัลโหลสวัสดีครับผมเกมวิดีโอเราตรงนี้ผมจะมาเล่น เออไม่ใช่เออเกม Minecraft เราตอนนี้ผมจะมาเล่นเอาไปไปครับเอาชีวิตเรา อี พี ที่สอง กัน ซึ่งว่า นี่ เพิ่งรู้ไหมว่ามีนี้อยู่ ซึ่งว่าแบบไปแล้วเดี๋ยว นะ จุดแล้วล่ะ ซึ่งว่าแบบ ตอนนี้ซึ่งว่าแบบไม่มีอะไรเลย ไป เราจะกดหาถ้ำ เอา ไปทางเก่าดิ เดี๋ยวนะ ทางเก่า โอเค เออเออ มีทำไหมนะ ขุดไปหาเพชร มันจะขุดไปหาเพชร ไป มีถ้ำหรือเปล่านะเห็นไหมเนี่ย ไม่มีหรอกมั้ง อย่าขุดเลยดีกว่าอย่าพัง ขุดนี้ก็ได้ดิ โอเค ไม่มีอะไรสินะ มันไม่มีอะไรเลย โอเคงั้นก็ไปที่อื่นกันเถอะ ตรงนี้ ไปขุดไปเรื่อย ขุดจนกว่าจะเจอเนี่ย เดี๋ยวแป๊บโอเค จะใกล้พังแล้วน่ะ เดี๋ยวไปดู อีกแป๊บนึง เดี๋ยวนะ มันไม่ได้ทำเหมือนมินิเวิลด์น่ะที่เราสามารถต่อทะลุได้เฮ้ย เก็บเหล็กไว้ก่อน จะใกล้พังแล้ว เก็บเหล็ก ดี โอ้มีนี่ด้วย เก็บเหล็ก มีอันนี้ด้วยแฮะ ไม่ได้นะ เอาไปเอาขี้ขุด แล้วก็เอานี่แหละ โอเค ผมไม่มีแล้วหรอก กลับไปก่อน เออเดี๋ยวโอเค นี่ ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเหล็ก เหล็กเหรอ อู้เหล็ก เหล็กเต็มบ้านเลย เดี๋ยวขอขึ้นไปดิ เหล็กเยอะมาก อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาหินได้ดิ หิน ไป ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวกด ขุดก่อนขุดก่อนเจอแล้ว โอเค แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อ ซึ่งว่ากว่าจะถึงนี่มัน โอ้โห อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยชั้นล่างเหรอ เดี๋ยว เอ้าเจอถ่าน ไม่ใช่ หาทางไปเลยไม่กลัวแหละมีโล่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใกล้ที่สุดแล้วใช่ไหม อืม แป๊บนึงนะ ขอแป๊บนึง ขอตัวครับ ขอตัวครับแป๊บนึง ไม่ใช่เลยหรอก มันจะหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะใกล้พังแล้วน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เหล็ก อีกสิบแปดก้อนเลย ไม่ต้องกลัวจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาที่ขุด แบบ อันนี้ไปก่อนเถอะ ที่ขุดเยอะเลย มัน เห็นแล้วมันน่าเสียดายอ่ะ ดูดิ ใกล้พังแล้ว เดี๋ยวผมขุดนี้ก่อน มันต้องขุดยากลำบากอ่ะ โอ้โห ขุดยาก เริ่มขุดยากแล้วดิ ขุดยาก โอ้ย ไม่เจอแบบเซอร์ไพรส์กันนะ โอเค ขุดไปเรื่อยเลย โอ้โหมาถึงก็แข็ง เลยเหรอเนี่ย นอกจากผมต้องขุดไกลก่อน ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเผื่อมีลาวาอะไรอ่ะ จะได้อุดได้ลงไปทางอื่นประมาณเนี้ย โอเค ปิดไปนะ ไม่มี ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ เออ แต่ไฟไปหนึ่ง แล้วก็เอานี้ เดี๋ยว โอ้โห อือยังอ่านอยู่ไหมเนี่ย โอเคยังอ่านอยู่ดูเฉยๆ ได้เสียงอะไร หรือว่านี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียง นี่นะ คิดมีอะไรใช่ไหม กดไปเลย จึ๊บ เป็นแบบนี้เหรอ นี่ตรงไหนอะ เฮ้ โอเค อืม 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 กดอีกยาวนานเลย อืม อืม นี่มันจังหวัดไซเทียเนี่ย โอเค แป๊บหนึ่ง จิบ อะจิบ จิบ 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 อะจิบ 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 พี่กัดเท่าไหร่เนี่ย น่าจะขุดอีกตั้งเยอะเลย จะใกล้พังแล้ว พังแล้ว ไม่ว่าอะไรผมเอาที่ขุดเพิ่ม อืม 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 ไม่เจอเพชรเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวขุดไปเรื่อยต้องรีบขุดแล้วเดี๋ยวคลิปยาว นี่นะ โอเค ผ่านไว้ตรงนี้ อืม มือยาวมาก ไม่ถึงเนี่ย ไม่ถึง ไม่ถึงในเกม Minecraft น่ะ อืม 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 โอ้โห โห แล้วเมื่อไหร่จะได้ทีเนี่ย เดี๋ยว เมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายที พี่เดี๋ยว อืม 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 เฮ้ย redstone อันนี้ไม่ได้สินะ อันนี้คืออะไร โอ้ redstone เยอะเลย มีเลสโตนตรงนี้ เดี๋ยวช่างมันเถอะ ช่างมันก่อน เราอยากได้มาก่อนคือเดมอน อ้าว สิ้นสุดด้วยเหรอ อ๋อ ไป ผมต้องหาผมต้องหาเพชรอีกอันหนึ่ง เสร็จก็ช่างมัน หาเพชร เดี๋ยวกันนะแป๊บนึง โอเค ขุด ขุดจนขุดจนกว่าจะได้เนี่ย โอเคเดี๋ยวคนนี้ คนนี้ก็ได้ หืมเลสโตน <laughs> เยอะมาก ไปกดไปเรื่อย ไปเรื่อย กดไปถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ จุ๊บ แค่นี้เหรอ สิ โอ้โห แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว คลิป โอ้ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวนะทำนี่เลย เก็บกันเก็บกัน มีนี้ด้วย และนี่ทำอะไรข้างบนเนี่ย นี่บอกว่าอันนี้ไม่มี แต่สิ้นสุดแล้วด้วย ที่ผมได้ยินเมื่อกี้มันแบบเหมือนเสียงสลามอะไรไม่รู้ดิ อ่ะผมต้องลงไปตรงนี้แล้ว อืม ขุดตั้งนานแล้ว เฮ้ย ทำ ทำ ไปขุดที่อื่นแป๊บนึง เพื่อจะได้ปลอดปลอดภัย นี่ไป นี่นี่นี่ อ่ะไม่เป็นไร แปะใหม่ก็ได้ แล้วก็ วางตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ ลงโหกว้างมาก เพราะไม่พอแฮะ เดี๋ยวไปดูนะ โอ้โหลาวา คิดไปคิดไป อ้าว ข้างข่าวตายเลย นี่นะนี่แหละนี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปนึง ตาย เออตายเถอะตายตาย อย่าอย่าอย่า อย่า อย่าอย่า โอ้โห ไม่ตายไม่ตาย ซอมบี้ เฮ้ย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  เอามามาดิเอามาดิ ไม่กลัวแล้ว มีมีโล่แล้ว โอเค พ่อเอาไปไหม เอาไว้สลับครับคือรู้ว่ามันดีแหละแต่ว่าแบบ มันพังง่ายอ่ะ อู้ กว้างมาก โอ้สเกตตัน ผมดีแล้ว อย่าตายอย่าตาย อ้าว โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปหนึ่ง โอ้โห ตายจนได้ บอกแล้วต้องเอาชุดต้องบอกแล้วต้องเอาแบบ ก่อนอย่างเงี้ย ถึงจะดีกว่า อยู่ไหนอะ ขนาด easy เนี่ย ก็ยังไม่รอดเลย ต้องลงให้สุด โอ้โห อืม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  ลงไปเลย monster เยอะมากอันตรายแบบเนี้ย เดี๋ยวเก็บไปดิ เก็บไปดิ โอเค ได้แล้ว เอาแล้วที่โลกผมล่ะ เออผ่านแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอานี่นี่นี่ โอเค ป้องกัน เราคิดว่า เอาเวลาไปทำชุดก่อนเท่ๆดีกว่านะ ไม่ใช่เลยหรอกผมยังไม่เก่งอะ เอาเวลาไปหาเลยก่อนไหม มันยังไม่เก่ง จะเท่าไหร่ คลิปแล้วคลิปก็ยาวแต่ว่าอีกแป๊บนึงคลิปจะยาวมากคลิปน่ะ โอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้ชุดเกราะเต็มอยู่เลย จะเอาไหนดีอ่ะ เนี่ยชุดเกราะยังไม่เต็มน่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง กินอาหารแป๊บ จิ๊บ อย่างนี้แหละ โอเค จะไปล่าก่อนไหม เราได้ชุดเกราะแล้ว อืม ก็คือคลิปนี้ คือคลิปนี้หาเพชรยาก อยู่ ถ้าชุดเกราะดีๆอ่ะ ถ้าเป็นชุดเกราะดีๆอ่ะก็จะแบบ จะแบบ แล้วก็จะแบบสู้ง่ายๆอ่ะ แต่นี่ผมไม่ได้ดีขนาดนั้น โอเค แป๊บหนึ่ง ลงไปเรื่อยๆเลย นี่จะเจอกับนี้ ซึ่งว่าแบบ โอเค โอ้โหคิดอาจจะยาวนานแน่นอนเลย รีบต้องรีบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเลยดิ มีชุดเกราะ แต่ก็กลัวอยู่ดีเพราะชุดเกราะไม่ได้ดีขนาดนั้น อือหือ เพลง เพราะจัง อันนี้ก่อน ไป เลย รีบขุดรีบขุด เดี๋ยว creeper ขึ้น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  อันนี้ก็ใช้เวลาอีกยาวนานแน่นอน พร้อมที่จะออกจนภัยยัง ได้ทอดเยอะแล้ว เพชรเกาะก็ เนี่ยดูตรงนี้เลย ดูตัวละครผมดิ ยังไม่เต็มเลย ก็ โอ้ คือ คือยังไม่เต็มเลยอะ ยังไม่เต็ม แล้วก็ทนนี้ไว้ก่อน นี่มีอะไรนี่ผมรู้ จุบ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  อันเมื่อกี้อยู่ลึกมากใช่ไหม นี่ใช่ไหม โอเค นี่ใช่นี่เนาะ เราได้ถอดเยอะแล้ว คลิปยาว คลิปยาวแน่นอนเลย เดี๋ยวผมก็จะ จะเร่ง จะเร่งสปีดไว้ให้ โอเค ไม่มี ไม่มีสินะ ไว้ ไอ้เขียวอีกแก โอ้ยเกลียดไอ้ตัวเขียว ไปไป เดี๋ยวไปเลยไปเลย เออ ชุดเกราะพังไหม <laughs> พัง ผมเกลียดไอ้ตัวเขียวน่ะ แต่เกลียดมากกว่าก็คือลูกซอมบี้ ไม่ใช่หรอกมันฟันยาก แป๊บนึงนะ จึ๊บ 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 โอเค เช็คก่อน อืม อืม อยู่ตรงไหนนะ อืม อือหือ ทางนี้อันตรายให้ไม่เอา เอานี้ดีกว่า อุโมงค์ใหญ่ใหญ่ว้าย เกือบตกลงไปข้างล่างแล้ว เฮ้ย เราต้อง ค่อยๆลง ไม่มีทางลงที่ดีแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ โอเค บล็อกเสร็จแล้ว สลับสินะ โอเค ตายแล้วไอ้ตัวเขียวเขียว โอ้ย เนี่ย โอ้ฟัน ตายแล้ว ผมเกลียดตัวเขียวจริงๆ โอเค พังพอดีเลย นี่ไหน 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 โอเค แป๊บนึง โอ้โหคลิปยาวมหาศาล เดี๋ยวขอตัดดีกว่า เพราะว่าไปถ้ำแล้ว แล้วก็หาเพชรไม่เจอ เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อย ก็ได้เหล็กมาแล้ว มา มาใส่ชุดก่อน เย้ แล้วก็ happy ending แล้ว แต่ว่า ใส่ เอิมใส่เสื้อไม่ครบ เป็น แล้วก็แบบไปเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็หาเพชรไม่เจอเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย